สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม MG นครหลวงสาขารังสิตครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อเล่นชื่อจิ๋วนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปดูแลฝ่ายขายที่นี่นะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมที่มาร่วมสนุกกับลูกค้านะครับสำหรับรถลูกค้าที่ รับรถ MG 5 กับทางโชว์รูมเรามีกิจกรรมมอบของที่ระลึกมอบให้ โดยมีคำถามง่ายๆให้ลูกค้าครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับลูกค้าท่านแรกของเรานะครับ ตามมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นชื่อเล่นสั้นๆนี่หน่อยครับ สวัสดีครับพี่อะไรเอ่ย
ผมแชมป์ครับ
พี่แชมป์นะครับน้องฝ่ายขายที่ดูแลเป็นน้อง
แชมป์ค่ะ มดจี้นะคะ
มดนะครับอ๋อน้องมดจี้น้องมดจี้พี่แชมป์ครับขอ พักอยู่บริเวณแถวไหนเอ่ย
ผมอยู่ตรงบางปะอินครับ
บางปะอินบางปะอินอ่ะโอเค
ครับผม
ขอคำถามง่ายๆนะครับ ในการร่วมสนุกกับเรานะครับคำถามข้อแรกเลย รู้จักโชว์รูมเราจากช่องทางไหนครับ
อืมจากเซมดเนี่ยแหละครับ
จากเซลมด
ครับผม
จากเซลมดเจอกันทางช่องทางไหนเอ่ย
ใน Facebook ครับในเพจ
ใน Facebook ในเพจนะครับของโชว์รูมนะครับ แล้วคำถามข้อที่ 2 ครับ เจอตัวรถจริง ๆ แล้วเป็นยังไงบ้าง
อืมถูกใจครับ
ถูกใจ
ครับ
ถูกใจ แล้วการบริการของน้องมดเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ถือว่าดีครับ
ดีเลย
ครับผม
ดูแลดีเนาะ
ครับ
ส่วนเรื่องไฟแนนซ์เอกสารก็ ผ่านง่าย ไม่มีอะไร
ง่ายครับ
เพราะว่าเห็นคันนี้อนุมัติง่าย
ครับ
ๆ เลยเร็วมากด้วยนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้เดี๋ยวทางโชว์รูมเรามีของที่ระลึกมอบให้นะครับสำหรับรถใหม่ นี่เลยเป็นกระเป๋านะครับ
ครับผม
แล้วก็มีน้องหมีน่ารักน่ารักนะครับ
กระตา ต้องมี
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต
พอดีเลยให้น้องพอดีเลย
ถ่ายรูป วันนี้ยังไงก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนโชว์รูมนะครับ ขออวยพรให้พี่โชคเดินทางปลอดภัยนะครับ ออกรถไปมีความสุขเฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้วันดีนะครับ ยังไงก็ฝากขออนุญาตแนะนำโชว์รูมเรา
ได้
นะครับ โชว์รูม MG นครหลวงสาขารังสิตนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
พี่โชคสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับนั่นครับ
ครับผม
ครับ ก็ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วน EP หน้ามาดูกันว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหน แล้วก็เป็นตัว MG5 รุ่นอะไร สีอะไร สวัสดีครับ
Mo who flows, he knows, dove and sold nada. And so the soap opera is told, it unfolds. I suppose it's old partner, but the beat goes on. Da da don't, da don't, you better move.